สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารอ๊อดลูกแม่ธรณีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับธุรกิจมืดเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่งานแมคโครนะครับได้หมดไปแล้วนะครับ ก็ว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนาะ ก็นี่แหละครับเข้าธุรกิจมืดเหมือนเดิมครับ <laughs> เตาที่สองแล้วครับตัวนี้นะครับ เมื่อวานจุดเป็นหนึ่งเตาแล้วนะครับ หลังจากที่โดนฝนถล่มมาตั้งนาน ตัวนี้เป็นไม้ออยไฟนะ ไม้ออยไฟ เอาไว้จุดด้านล่างนะครับ ไม้แห้ง ไม้กิ่งเล็กๆ อันนี้ก็ตั้งแต่เปิดบริษัทมานะฮะ ก็ได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่าทั้งขับไมโครด้วยทั้งไอ้นี่ด้วยนะครับเพิ่ง เพิ่งหมดงานแมคโคร เมื่อวานปิดเตาไม่ทันครับนี่เหลือครึ่งกระสอบ เมื่อวานปิดเตาไม่ทัน <coughs> ถ่านก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ในการตัดนะครับ ใช้ลูกหมู แล้วก็บ่าเลื่อยโซ่ บ่าเลื่อยโซ่ ตอนนี้ยังไม่ปิดฝานะครับ เปิดให้ อ่า ไฟข้างล่างมันติดก่อนนะครับ เพราะว่าแบบตัวนี้ตัวที่ผมทำตัวแรกเนี่ยมันท่อมันเล็กเกินนะครับนี่ ท่อที่ออกปล่องควันนะครับ คือท่อตัวนี้ นี่มันเล็กเกินนะครับ เนี่ยที่มันออกมามันเล็กเกิน ตัวใหม่ผมต้องทำใหญ่นะครับ เอาสักขนาดเท่ากับแป๊บตัวนอกนะฮะ ถ้าตัวใหม่ทำต้องเอาเท่ากับตัวนอกนะครับ พอเวลาผมจุดไฟติดใช่ไหมติดข้างล่าง พอติดข้างล่างเสร็จแล้วผมปิดฝา ปึ๊บพอปิดฝาปั๊บ รูตัวนี้มันเล็กนะครับแล้ว การที่ให้อากาศที่มันออกมาทางนี้มันมาน้อยนะครับแล้วมันก็ดัน พอตัวนี้มันใหญ่เนาะพอเราปิดฝาเสร็จปั๊บ มันก็จะดันดันออกมาฝาฝาล่างคืน พอเราปิดมันจะ แรงอ่าอะไรเขาเรียกอะไร อากาศที่มันจะม้วนนะครับม้วนออกมานี่มันน้อยกว่า นะครับมันก็เลยดันลงกลับไปนู่นคืน นะครับ นี่ก็ทำใช้ไปก่อนนะครับ แต่คราวหน้านะฮะตัวใหม่เดี๋ยว เรางบประมาณก่อนเดี๋ยวจะทำท่อออกประมาณสักขนาดนี้ถึงจะพอดีครับนี่ ให้มันออกมา มันถึงจะระบายทันนะครับตัวนี้ผมยังปิดฝาไม่ได้นะครับ ปกติที่เขาทำกันก็คือปิดฝาเลยนะครับ ใส่ฟืนเสร็จนะครับใส่ฟืนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ขันรัดสายรัดเรียบร้อยจุดได้เลยให้มันออกนี่นะครับ แต่อันนี้ของผมมันมันเล็กเกินนะครับท่อมันเล็กเกิน มันระบายไม่ทันก็เลยต้องเปิดฝาไว้ก่อนให้ไฟข้างล่างมันติดก่อน ก็จะค่อยๆดูไฟไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นี่ ก็คือ ช่วงตรงนี้นะครับจะมีตะแกรงนะครับ ตะแกรงจะสูงจากพื้นจากพื้นธรรมดาเนี่ยจากพื้นตัวนี้มาประมาณ อ่าสิบห้าเซน นะครับสูงจากตัวนั้นขึ้นมาประมาณสิบห้าเซน เป็นตะแกรงนะครับซอย ก็เป็นตะแกรงเสร็จแล้วค่อยวาง อ่าวาง ฟืนลงไปนะฟืนก็จะอยู่บนตะแกรงข้างล่างเราก็จะเป็น ช่องที่เราจะจุดนะครับใส่ไม้ฟืนเข้าไป พอเราจุด นะครับพอเราจุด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 พอข้างในมันติด พอข้างในมันติด นะครับเราก็ปิดฝา กะว่าข้างในมันติดก่อนนะครับแล้วค่อย อ่าตัวนี้ก็ไม่ต้องไปดับไปอะไรมันครับปล่อยให้ไปไปอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> ก็จะแย่นะครับนี่ไม้ทิ้งไว้ยาวๆนะเวลามันเวลามันไหม้หมดแล้วก็แย่ไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันลุกบุ้ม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 นะฮะ ค่อยปิด แต่ถ้าแต่ถ้าท่อท่อระบายตัวนั้นมันใหญ่นะครับก็คือปิดได้เลย อันนี้ผมปิดไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาเรา แย่ไฟไปข้างในอย่างเงี้ยมันไม่ไหม้นะครับมันจะเหมือนมันมอดเลยมันมันจะดันไฟออกมานะครับมันจะดันไฟออกมาข้างนอกเลยเราแย่เข้าไปข้างในแค่ไหนมันก็ไม่ไหม้มันมันจะแย่ให้ดับอะ แต่ถ้าเปิดไว้อย่างงี้เนี่ย ข้างในมันจะข้างในมันจะติดดีมากเลยนะครับมันจะดูด มันเหมือนกับอากาศมันจะดูดออกไปข้างบน ผมเลยต้องให้ไฟมันข้างล่างมันติดแรงๆก่อนแล้วให้มันจุดให้ให้มันติดข้างในให้ดีก่อนนะครับแล้วค่อยปิดฝา พอเราปิดฝาปั๊บมันจะเป็นการที่ ค่อยๆไหม้ค่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆครับก็ประมาณนู้นแหละครับแปดชั่วโมง หกถึงแปดชั่วโมงครับ กว่าจะไหม้หมด พอไหม้หมดปั๊บก็ประมาณแปดชั่วโมงนะครับให้มันให้ควันใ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 นปล่องตัวนั้นมันหมดนะครับ ถ้าควันหมดปั๊บแสดงว่าไหม้หมดแล้วนะครับเราก็ปิด ปิดฝาตัวนั้นนะครับปิดฝาตัวนั้นแล้วก็ปิดฝาตัวล่าง เพื่อที่จะทำการดับ ดับถ่านนะครับ พออากาศมันเข้าไปในถังไม่ได้ไฟมันก็จะดับเองนะครับถึงจะแดงเถือกแค่ไหนมันก็ดับหมด นะครับ <coughs> ไม่ต้องใช้น้ำ ไม่ต้องใช้น้ำมาดับอันนี้คือการดับอัดสุญญากาศ อากาศมันเข้าไม่ได้ไฟมันก็ดับเอง ยังติดไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดู <coughs> เชื้อเพลิง อันนี้ก็เป็น น้ำส้มควันไม้นะครับที่ เผาในคลิปชุดที่แล้วนะครับนี่ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ทางนี้เต็มแล้วครับทางนี้เหลืออีก ทางนี้ก็เหลือ นี่ครับประมาณนี้จะเต็ม อันนี้เต็มแล้วนะฮะอันนี้ก็เหลือประมาณนี้ พวกขวดเล็กๆก็เต็มหมดแล้วครับ ยังไม่ใสครับต้องทิ้งไว้ให้มันใสถึงจะเอาไปใช้ได้ นี่ครับเชื้อเพลิง ท่อนขนาดนี้ครับ เผาได้ นะครับใครว่า เผาไม่ได้เดี๋ยวผมจะเผาให้ดูนะครับนี่ ท่อนใหญ่ๆก็จริงนะครับแต่แต่ท่านต้องมาซอยให้มันเล็กซอยให้มันสั้นลงนะครับเนี่ย ประมาณขนาดเนี้ยเนี่ยซอยให้มันสั้นประมาณขนาดเนี้ย ท่อนใหญ่นะครับนี่ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยดู เนี่ย ดูฝ่ามือผมแล้วกันเนี่ยมีแกนแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ประมาณคืบหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ยังถือว่าเล็กอยู่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มีใหญ่กว่านี้อีก นี่ วงรีครับนี่ นี่ครับ มันใหญ่นะครับ แต่ต้องตัดให้สั้นนะครับนี่ ตัดให้สั้นประมาณคืบหนึ่ง เพื่อที่จะเราจะเรียงในในถังได้นะครับ <coughs> นี่ก็ปะปนกันไปครับท่อนเล็กท่อนใหญ่นะครับ ตัวนี้เราก็จะไว้ช่วงข้างล่างนะฮะนี่ ไว้ช่วงก้นๆถังนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะไหม้ดีกว่า มันจะไหม้เร็วกว่าพอตัวนี้ไหม้เร็วปั๊บตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวใหญ่ มันจะไปเผาตัวใหญ่ นะครับ พวกชุดใหญ่ๆเราก็ไว้ช่วงกลางๆนะครับ ช่วง ขึ้นต้นมานิดนึงกับกลาง นะครับ เพราะเนื้อไม้มันหนา ต้องใช้เวลาหน่อย ก็เหลืออีกครับนู่น ตัวนู้นน่าจะเป็น กิ่งกิ่งเล็กนะครับ ผมยังลากมาไม่หมดเดี๋ยวผมจะลากอ่า สายไฟนะครับ ไปตัดอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะว่า มันเป็นกิ่ง นะครับ เป็นกิ่งเท่าแขนนี่แหละ นะครับผมจะไปซอยอยู่ตรงนั้นเลยแล้วค่อยทยอยเข้ามา มันลากมาไม่ไหวครับมันเกาะกันครับ เขาเรียกต้นอะไรต้นอีลำเหรอ นะฮะ ต้นอีลำ แล้วก็อยู่ทางโน้นอีกนะครับ ถ้าหมดชุดนี้ผมก็โล่งไปนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นไม้พื้นที่ที่คุณพ่อได้ซื้อซื้อซื้อที่ไว้นะครับ แล้วก็ต้องตัดออก อ่า มันมีไม้แผ่นนะครับที่คุณพ่อได้ให้ช่างเลื่อยไม้มาตัดผ่าไว้นะครับ นะครับ แล้วก็ อยากได้ลูกค้านะครับ ใครสนใจนะครับ หรือว่าใครมี พ่อค้านะครับ มารับซื้อนะครับ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ นะครับผม นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าแผ่นครับ ตัวนี้นะครับนี่ ยี่สิบห้าแผ่น ไม้เพิ่งตัดช่วง หลังปีใหม่ครับ ใครมีพ่อค้านะครับ อยู่เขตแถวอุดรขอนแก่นหนองบัวนะครับ ให้โทรมาหาจารย์อ๊อดได้นะครับ หรือใครต้องการ ที่จะเอาไปทำแล้วก็แปรรูปเป็น เงินนะครับผม โทรมาคุยได้นะครับ แต่ราคาก็ต้องโทรมาคุยกันก่อนนะครับ ว่าให้ยังไง ตัวนี้ยาวสองเมตรนะครับ ยาวสองเมตรนะครับ ความยาวสองเมตร ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หกสิบนะครับ ตั้งแต่หกสิบถึงแปดสิบ หกสิบ แปดสิบ มีหลายรุ่นอยู่นะครับ หนานะครับหนา ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดเซนนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซน นะครับมีหนามีบาง ใครสนใจนะครับ หรือว่ามีมีมีพ่อค้ารับซื้อนะครับ บอกจารอ๊อดด้วยนะครับ มีอยู่ยี่สิบกว่าแผ่นนะครับผม ให้มารับได้เลยนะครับ อยู่ที่บ้านสร้างเสียน ขายนับขายตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปทำขนาดนั้นนะ เอาไปทำเป็นพื้นไม้เฟอร์นิเจอร์โต๊ะเฟอร์นิเจอร์ได้ครับนี่ตัวนี้ เอาไปแปรรูปนะครับ ตัวนี้ก็คุณพ่อน่าจะเอาไปทำเสาบ้างนี่ นี่ครับไม้นี่โอ้ต้นหนึ่งทำได้หลายท่อนครับต้นคือไม่ใช่ต้นน้อยๆต้นใหญ่มากครับ อันนี้ก็คือเป็นงาเป็นกิ่งมันนะครับ ซอยเป็นเสา เสาหน้าสีหรือเปล่านี่นะครับเนี่ยอันนี้ลำต้นมันเลยนะครับ ลำต้นมันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ผ่าได้แผ่นใหญ่ขนาดนี้ยี่สิบกว่าแผ่นนะครับ นี่ แล้วก็อยู่นี่อีกนี่ฮะแล้วก็พวกอะไรอะที่ก็ผ่าเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอาเสเหรอที่เนี่ยที่ที่ที่เอาไว้ทำแบบเนี้ยเนี่ยพวกอาเซพวกอะไรเขาเรียกอะไรตะเข้อะไรเนี่ยผมไม่รู้จักนะ นี่ครับอยู่นี่หมดครับนี่ทำบ้านได้หลังหนึ่งครับต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียว สร้างบ้านได้เป็นหลังแน่นอนเนี่ยดูแล้วก็ที่เหลือก็นี่ฟืนครับอันนี้ของผมนิดเดียวนะก็คือก่อนหน้านั้นนี่คุณพ่อได้แบ่งให้ลุงอ้วนนะครับกับป้าใหญ่มาตัดเอาไปแล้วโอ้แบบประมาณสิบล้อหนึ่งมั้งนะฮะเนี่ยท่อนไม้แบบเนี้ยที่แกค้นเอาไปไปเผาถ่านเหมือนกันนะประมาณสิบล้อหนึ่งแหละแต่ตอนนี้เหลือนิดเดียวครับที่แกเอาไปเผา <coughs> นี่ครับพวกปีกก็มาเผาถ่านติดแล้วนี่ครับผมต้องแย่ตามไปเรื่อยๆโอ้ยสีใหม่ผมมาเนาะนี่ครับเริ่มติดแล้วครับเริ่มติดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่ารอให้ไฟเนี่ยมันติดเนื้อไม้อยู่ในถังก่อนนะครับถึงจะปิดฝาได้นะครับ เนี่ย ช่องตัวนี้ของผมมันเล็กเกินครับเนี่ยอู้ร้อน มันระบายมานี่ด้วย ช่องของผมตัวนี้มันเล็กเกินไงครับ แต่เวลาผมปิดฝาเนี่ย ปุ๊บ ควันตัวเนี้ยพวกควันพวกไฟกำลังลุกไหม้มันดันทะลุมานี่คืนปั้ม เมื่อวาน เนี่ยฝาตัวเนี้ยเวลาผมปิดคืนเนี่ย อ๋อวันนี้เราก็ทำการมาฆ่ายุงนะ นี่ครับโอ้ นี่ฮะ ยุงเยอะครับช่วงนี้นะฮะเราก็พ่นยุงหน่อยนะครับ <laughs> ยุงเยอะจัดโอ้ ตอนนี้ก็ควัน ควันยังไม่ผ่านท่อนะครับถ้าควันผ่านท่อเยอะๆผ่านท่อเยอะถ้าผมเปิด ปั๊มน้ำนะครับไปหมุน น้ำส้มควันมาก็จะหยดตรงนี้ครับติ้ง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 ตรงนี้ นี่ครับ ไฟเริ่มแลบออกมาแล้วเห็นไหมครับ ไฟเริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่แหละครับน่าจะติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดฝานะครับ คอยดูนะครับมันจะดันออกมานี่ครับคอยดูนะ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ ใส่สายรัดนะครับ ควันท่อผมมันเล็กเกิน น้ำส้มควันไม้ผมหยดแล้วครับ เสียบปั๊มครับทีนี้ เสียบปั๊มน้ำหมุนนะครับ ขันด้วยเบอร์ยี่สิบสอง เนี่ยจากเมื่อกี้ควันเยอะๆเห็นไหมครับ พอผมปิดฝาเข้าไปนี่ มันเหมือนท่อมันเล็กนะฮะใช่ไหม เนี่ยจากไฟที่ติด ลุกบึ้มๆมันดับเลยครับเนี่ยแค่ผมปิดฝาข้างบน ผมยังว่ามันมันจะไหม้ให้ผมไหมข้างในเนี่ย นี่ครับควันน้อยมากเลย เนี่ย เหมือนกับเหมือนกับมันกำลังจะดับนะควันตอนเนี้ยมันไม่ไม่ไม่เหมือนว่า ควันมันจะติดนะ เหมือนควันมันจะดับเห็นไหม ต่างกันมากเลยครับ ครับผม จะยี่สิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาชมกันคลิป หน้าแล้วกันนะครับ มาดูว่ามันจะไหม้ผมไหมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กันครับผม สวัสดีครับ